สวัสดีครับ ป้าน้อยอีสานอินดีครับมื้อนี้มาเอาต่อหลุมครับ มันก็อยู่ในแบบในหลุมครับ ในโซกนน้ำโตนครับ ไปครับไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับ เดินทางมาเบิ่งกันครับ
ฝนก็สิตกแล้ว
บรรยากาศครับครึมครึมฝน ผมว่าสิเอาตอนกลางคืนครับ เอาบ่ได้ครับ อย่าในเอาตอนนี้แหละครับ
นี่แม่บินออกอยู่นะ นี่มา
นี่ครับ ต่อหลุมครับ
กินเพื่อนมันนะ กินไปสิ
อย่าเพิ่งหดอย่าเพิ่ง นี่ครับ โอ้มันดึกมืดแล้วครับ แม่มันออกมาแล้วครับ
ยันเพื่องบ่พอ
อยู่ในหลุมนี้ครับ
ตัวตัวพอกันชิมกันแล้วนะ
สิ รูมันทะลุกันครับ แบบนี้มันต้องได้เผาเอาครับ นะครับพานครับผู้เอาครับพานดาครับ ครับทีมงานครับ สปอนเซอร์ใหญ่ครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็ฝนตกครับ มาฮะก็มาครับ เอาต่อลุม นี่ครับ นี่ครับ
มีใครยังไง
นี่ค่ายนี่ครับ นี่ครับ ได้มาสองถาดครับ ประมาณโลนี่แหละครับ แต่ไปกับนี่ครับ ผ่านแนะครับ อ่า จัดไปครับมื้อนี้ กับบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ ป้าน้อยอีสานก็อินดีก็ สวัสดีครับ